ในท้องทะเลเมื่อกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน หลังเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เหล่าสัตว์สายพันธุ์ใหม่ได้เริ่มคืบคลานออกมาอย่างเงียบๆ ในขณะที่บรรดาผู้รอดชีวิตก็มีตัวหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ เพราะมันมีหน้าตาเหมือนลูกผสมระหว่างมังกรทะเลกับตุ่นปากเป็ด นี่คือ Eretmorhipis carrolldongi สัตว์เลื้อยคลานทะเลขนาดเล็กจากยุคไทรแอสสิกที่ค้นพบในมณฑลหูเป่ยประเทศจีน มันมีขนาดลำตัวยาวเพียง เจ็ดสิบ เซนติเมตร แต่เต็มไปด้วยปริศนาทางวิวัฒนาการ โดยจุดที่แปลกที่สุดของมันคือส่วนหัว Eretmorhipis มีปากแบนคล้ายเป็ด แต่กลับมีดวงตาขนาดเล็กจิ๋วจนดูเหมือนแทบไม่ได้ใช้งาน นักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานว่ามันไม่ได้ใช้การมองเห็นในการล่าเหยื่อ ซึ่งมีการเปรียบเทียบว่ามันอาจใช้ปากแบนๆนี้สัมผัสแรงสั่นสะเทือนของเหยื่อใต้ทะเลคล้ายกับตุ่นปากเป็ดในยุคปัจจุบัน ซึ่งสามารถล่าเหยื่อได้แม้ในน้ำขุ่น โดยไม่ต้องพึ่งดวงตา แม้จะมีครีบด้านข้างและหางสำหรับว่ายน้ำ แต่มันก็คงไม่ใช่นักว่ายน้ำที่เร็วหรือปราดเปรียว แต่เป็นผู้ล่าเงียบที่เคลื่อนไหวช้าๆ อยู่ใกล้กับพื้นทะเล และใช้เทคนิคเฉพาะตัวในการหาอาหาร อย่างหนอนทะเล หรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆใต้ทรายแม้จะมีรูปร่างบางส่วนคล้ายกลุ่มอิกทิโอซอร์ แต่ Eretmorhipis กลับอยู่ในกลุ่มที่แยกออกไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญว่า ธรรมชาติได้ทดลองวิธีการอยู่รอดในทะเลด้วยหลายรูปแบบในช่วงเวลาเดียวกัน และ Eretmorhipis carrolldongi ก็คือหนึ่งในตัวแทนของความแปลกประหลาดเหล่านั้น มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ดุร้าย แต่มันคือหลักฐานของการทดลองทางวิวัฒนาการที่พิสูจน์ว่าแม้สัตว์หน้าตาประหลาดก็อาจมีบทบาทที่สำคัญในโลกโบราณซึ่งเราแทบไม่เข้าใจ ใครจะรู้ว่าสัตว์ที่ดูเหมือนไม่เข้าพวกในยุคหนึ่ง อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจอดีตของโลกใบนี้มากกว่าที่เราคิด